สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ทุกคนคงเคยได้ยินนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ มีความสัมพันธ์เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองจะได้ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน c กำลังสอง ส่วนใหญ่ในเรื่องการพิสูจน์นะคะ เราจะเจอรูปนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ รูปนี้เป็นแค่การบอกว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ รวมกับสี่เหลี่ยมอันนี้จะมีค่าเท่ากับสี่เหลี่ยมอันนี้ค่ะ ค่ะ ในการพิสูจน์นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ การนำสามเหลี่ยมนี้นะคะ มาหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ ครั้งละ 90 องศาค่ะ ซึ่งจะเห็นนะคะว่ารูปต้นฉบับตอนแรกของเราอะค่ะ ก็คือรูปนี้นะคะ เมื่อเราหมุนไป 90 องศานะคะ เราก็จะได้รูปนี้ค่ะ ซึ่งด้าน B จะเป็นด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้าน A จะเป็นด้านนี้ และด้านในก็จะเป็นด้าน C ค่ะ ค่ะ เมื่อเราจะหมุนไปอีกนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปนี้ค่ะ ได้เป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งด้านแต่ละด้านนะคะก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ด้าน B ก็จะเป็นด้านนี้ ด้าน A จะเป็นด้านนี้ และด้าน C ก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ ค่ะ เราหมุนไปอีกครั้งนะคะ เราก็ได้เป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งก็คือจะเป็นหมุนจนครบรอบค่ะ ก็ได้เป็นด้านนี้คือด้าน B ด้านนี้คือด้าน A และด้านนี้คือด้าน C ค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่ง A B และ C อะค่ะ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ด้านในอะค่ะ ก็จะเป็นด้าน C ทั้งหมดเลย ค่ะ ก็แสดงว่ารูปนี้ รูปนี้ รูปนี้ มุมแต่ละมุมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมุมฉาก เพราะว่ามันก็เกิดมาจากการที่เราเอาสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยค่ะ มาหมุนเรื่อยๆ ก็ทำให้ตรงนี้ก็เป็นมุมฉากเหมือนกันค่ะ ค่ะ แต่ข้อสงสัยของเรานะคะก็คือว่า แล้วด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมฉากด้วยหรือเปล่า ค่ะ หากเราเรียกมุมตรงนี้ว่า เป็นมุมแอลฟานะคะ เราให้ตรงนี้เป็น ไม่ขออภัยค่ะ เราให้ตรงนี้นะคะเป็นมุมแอลฟาและให้มุมนี้เป็นมุมเบต้านะคะ ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แสดงว่ามันจะเป็นแอลฟาบวกเบต้าบวก 90 องศา จะได้เท่ากับ 180 องศา ค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นมุมเบต้า ก็แสดงว่า ตรงนี้มุมตรงนี้ก็จะเป็นแอลฟาถูกไหมคะ เพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยก็จะเห็นได้ว่า มุมตรงนี้ที่เราสงสัยอะค่ะ เป็นมุมฉากด้วยเพราะว่า เนี่ยตรงเนี้ยต้องเป็น 90 องศาถึงบวกเบต้าแอลฟาก็จะได้เท่ากับ 180 องศา ซึ่ง 180 องศาเนี่ยก็คือเส้นตรงค่ะ ค่ะต่อมานะคะในการพิสูจน์นะคะ เราก็คือแบบ ให้ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่นี้ค่ะ ก็คือ ความเราก็จะได้เป็น a บวก b ซึ่งเราก็จะได้ความยาว แล้วก็คูณด้วย a บวก b ซึ่งตอนนี้เราก็ได้พื้นที่รูปใหญ่นี้แล้ว เนี่ยด้านหนึ่งนี้ก็คือเป็น a บวก b ใช่ไหมก็คือด้านนี้ถึงทีเนี้ยในการหาพื้นที่เราก็ต้องคูณด้านคูณด้านถูกไหมก็จะเป็น a บวก b คูณ a บวก b ซึ่งแล้วทีเนี้ยเราก็จะมาพิจารณาที่พื้นที่รูปเล็ก โดยพื้นที่รูปเล็กของเราตรงเนี้ยก็คือเป็น c คูณ c ใช่ไหมก็เป็น c คูณ c ซึ่งก็คือเท่ากับ c กำลังสอง แล้วทีเนี้ย แล้วก็ในการพิจารณาว่ามันจะเท่ากันไหมที่ว่ารูปใหญ่ที่ว่าในการหาพื้นที่อ่ะมันจะเท่ากันไหมใช่ไหมก็คือจะเท่ากับรูปอันนี้ไหม ก็คือการเอาพื้นที่รูปใหญ่อะค่ะลบพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพวกนี้ออก มันก็จะได้เป็นพื้นที่รูปเล็กถูกไหม แล้วทีเนี้ยถ้าเราเอาพื้นที่สามเหลี่ยมทั้งสี่รูปออกอะเราก็ได้รูปเล็ก ซึ่งพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ซึ่งโดยฐานของเราอะก็คือ จะให้ A อะ จะให้ A กับ B อะเป็นฐานกับสูงใช่ไหม แล้วก็ได้เป็น ลบด้วย เศษ1ส่วน2คูณ A แล้วก็คูณ B ซึ่งโดยรูปสามเหลี่ยมของเราอ่ะมันก็มีทั้งหมด4รูปใช่ไหมแล้วก็คูณ4เข้าไป ทีนี้เราก็หาค่าต่อก็ได้เป็น a บวก b คูณ a บวก b จะได้เป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง แล้วก็ ตรงเนี้ย4 4คูณด้วยเศษ1ส่วน2ก็ตัดกันตรงนี้เหลือ2ก็ได้เป็น 2ab แล้วทีเนี้ยจะเห็นว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยเป็นบวก 2ab อยู่แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลบ 2ab แสดงว่าตรงนี้ตัดกันได้ก็เหลือแค่เป็น เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งพื้นที่ใหญ่ที่ลบรูปสามเหลี่ยมออกอะค่ะก็จะได้เท่ากับ c กำลังสองพอดีก็คือรูปใหญ่นี้ ลบตรงนี้ออกก็จะได้เป็นรูปนี้พอดี นั่นก็คือว่า เราก็จะได้แล้วว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองค่ะ นี่แหละค่ะก็คือการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสสำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ